สวัสดีครับ Tinzshop ครับ วันนี้เรามี Nintendo Switch OLED Pokemon Scarlet and Violet Edition มา อันนี้เป็นเครื่องศูนย์ไทยนะ นี่ TH ทู รายละเอียดเป็นภาษาไทยหมดเลย อันนี้เข้าศูนย์ไทยแลนด์เลยนะจ๊ะ เป็นเครื่อง Switch OLED รุ่น Pokemon Edition ดูกันดีกว่าไหม เปิดมาก็เจอนี่เลยบริษัท เอ็ม เอ็ม Soft เป็นตัวแทนจำหน่ายภาษาไทย ภาษาไทยเฮ้ยมีคำแนะนำการใช้งานเป็นภาษาไทย อันนี้ทางร้านแถมให้นะ ตัวเครื่อง โอ้แอร์จะโดนอีกเครื่องไหมเนี่ย ดูสิสกรีนลายด้านหลังจัดเต็มมาก ลายสีธีมไม่นี่เลย Violet กับ Scarlet เลยนี่ ตั้งขานอนได้เหมือนเดิม สีสวยสีสวย จอย Joy-Con ก็สกรีนลายแบบแบบอ๋อ ด้านหลังก็มีลาย เฮ้ยเขาสกรีนแบบจริงจังอะเล่นแสงด้วยแวบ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 เป็นเครื่อง Pokemon รุ่น OLED เครื่องศูนย์ไทย ก็สวยแหละ สวยเหมือนเดิม เปิดดูสิ จอก็สวยเหมือนเดิม OLED คมกริบ สีแดงมันช่างเจิดจ้า อ่า แทนแทน ในกล่องมีอะไรอีก คู่มือทั่วไป สาย เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งเส้น อันนี้อะแดปเตอร์เป็นสองขาเสียบได้เลยนะ คลิปเอามาใส่จอย อันนี้เหมือนกันไม่มีลายเหมือนกับตัว OLED ธรรมดา มี strap เป็นสีด้วยนะ เป็นสี Violet กับ Scarlet เออ สวยดีสวยดี ส่วนตัว dock เฮ้ย แอดแอบเห็นลายเออว้าเฮ้ย dock มันไม่เหมือนไม่เหมือนเดิมเลยตรงที่ว่ามันมีลายอ่า Scarlet Violet แล้วตัว dock เนี่ย มันมีอะคริลิกใสอ่ะเคลือบข้างหน้าอีกแบบเงาแวบเลยเนี่ย ด้านหลังเหมือนกันมีติ่งตรงนี้ที่มีลาย ด้านล่างยางกันลื่นเหมือนเดิม แต่ว่าด้านหน้า dock สวย เป็นรุ่นแรกที่ทำอะคริลิกใสเคลือบลงไปแล้วก็เล่น texture เงาแสง เหลือบๆแสงเนี่ย เออ สวยสวยเลย สงสัยต้องโดนอีกแล้วใช่ไหม <laughs> ไม่เข็ดสำหรับคนที่สะสมก็ซื้อได้นะ เพราะว่ามันเป็นรุ่นพิเศษ พิเศษคือไม่ปกติ <laughs> ก็เครื่องศูนย์ไทยจะมีจำหน่ายหลังวันที่ สิบสอง สิบสอง ตอนนี้ขายดีจัดมาไม่ทัน ควรค่าคู่ควรมาก พอมันประกบกันแล้วเออลายมันต่อกันด้วยไงดูลาย จี๊ดไหม สวยดี สวยดี Scarlet Violet เครื่องศูนย์ไทยใครสนใจก็ซื้อได้เลยจ้ะ Tinzshop จ้า สวย